นี่ฉันโดนโตเหรอ ทำไมสภาพแบบเนี้ย
คุณหนูทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ
ก็อีกระจกบ้านเนี่ยมาทำนายมั่วซั่ว ไหน ตอนที่แกส่องถึงบอกว่าตัวเองเศรษฐี
แต่เราเห็นว่าเราเป็นเศรษฐีจริงๆนะแบบ เป็นคุณนายที่รวยมาก แล้วก็มีผู้ชายทั้งหล่อทั้งรวยยืนอยู่ข้างๆด้วยอ่ะ
ตอแหล กระจกเนี่ยมันของปลอมเปลือก
คุณหนู ทำไมถึงพูดคำหยาบล่ะคะพูดกันดีๆก็ได้
สอด หลบไปทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะรำคาญ
นิชาเธอฉีกสมุดเราทำไมอ่ะ
ฉันอยากฉีกมีอะไรไหม
ทำไมเธอนิสัยเสียแบบนี้อ่ะ
นี่กีด่าใครนะนางลูกขี้ข้าฉันเป็นเจ้านายแกนะ ไม่สำเนียดบ้างไง
คุณหนูฟอร่าเกิดอะไรขึ้นคะ
นิชาเขาฉีกสมุดหนูค่ะแม่
ทำไมคุณหนูทำแบบนี้ล่ะคะ
นี่มันบ้านฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้ ถ้าอยากซุกหัวนอนอยู่ที่นี่ก็ต้องอดทน
นิชาทำอะไรอ่ะเรากินอยู่นะ
ของดีๆแบบเนี้ยแกไม่มีสิทธิ์ได้กิน
แต่นมกับผลไม้นี้แม่เราเป็นคนซื้อไว้ให้นะ
ก็ฉันบอกไม่ให้กินไงเงินที่แม่แกใช้ซื้อ ก็มาจากค่าจ้างที่พ่อฉันจ้างทั้งนั้น ถ้าหิวมากก็กินไอ้นี่ไป ของทอดแบบเนี้ยน้ำมันเยิ้มๆ กินเยอะๆจะได้อ้วนจนพุงปิ้น
แต่อันนี้มันมีผงชูรสนะ แถมยังอมน้ำมันอีกด้วยอ่ะ
ก็ถูกแล้วไง ลูกคนใช้อย่างแกก็ต้องกินอาหารขยะแบบนั้นแหละ
แม่หนูได้เรียนการศึกษาจนจบมัธยมเลย
จริงเหรอลูก ดีใจด้วยนะหนูสมควรที่จะได้แล้ว
นิชาเอามานะนั่นของฉัน
มันส่งมาที่บ้านฉัน ฉันมีสิทธิ์อ่าน ทุนการศึกษาเหรอ
คุณหนู
อุ๊ยเผลอทำขาดซะแล้วอะ แบบเนี้ยเธอก็ไม่มีทุน ไม่มีการศึกษา ไม่มีอนาคต แย่ๆเนาะ
ทำไมต้องทำกับเราขนาดนี้ด้วยอ่ะนิชา
ก็ฉันไม่อยากให้แกเป็นคุณนายไง ทั้งชาติเนี้ยแกก็เลยเป็นแค่ทาสเท่านั้นแหละ
พอได้แล้วนะคะคุณหนู ถ้าไม่ชอบลูกฉันขนาดนั้นอ่ะ พวกเราไม่อยู่ให้รำคาญหรอกค่ะ ฉันจะไปขอลาออกกับคุณผู้ชาย ไปเถอะลูก อย่าอยู่ที่นี่เลย
สุดท้ายก็ทนไม่ได้
แม่ ถ้าเราออกไปแล้วอ่ะ เราจะทำงานอะไร เราจะ มีเงินไหม แล้วเราจะรอดไหมอ่ะ
แม่ว่าแม่จะออกไปขายของอ่ะ หนูไม่ต้องห่วงนะ แม่จะไม่ทำให้หนูลำบาก
สภาพแบบเนี้ยจะออกไปทำอะไรได้ ก็คงจะไปเป็นหมาเน่า นอนอยู่ข้างถนนสินะ
คอยดูแล้วกัน ฉันจะไม่เป็นแบบที่เธอพูด
ไปลูก
นี่แกหยุดนะหยุด เปียกหมดแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
ลูกหมาตกน้ำ
ลูกหมาตกน้ำบ้านแกสีปากปีจอ
ขอโทษนะครับผมไม่ทันเห็นน่ะ
นี่แล้วทำไมไม่มองดีๆฮะไม่เห็นกันหรือไง เป็นใครอ่ะทำไมหน้าคุ้นๆ
หน้าผมคุ้นเหรอครับ ผมอาจจะไปเจอคุณในฝันก็ได้นะครับ
พูดอะไรอ่ะจะอ้วก
ขอโทษทีครับ ผมชื่อเสือนะครับผมเป็นคนขับรถของท่านประธานบริษัทนี้ครับ
ลูกน้อง ของเพื่อนพ่อเหรอ เป็นแค่คนขับรถกระจอก
อะไรนะครับ
ฉันไม่ได้พูดกับนาย จะไปไหนก็ไปเลยเกะกะ
ฮัลโหลค่ะคุณพ่อ หนูถึงบริษัทของคุณลุงแล้วค่ะ แต่ว่าคุณลุงเขาไม่อยู่ อยู่แต่ คนขับรถอะค่ะ คนไหนเหรอคะ ก็คนที่หล่อๆอะค่ะ แต่ว่ามีดีแค่หล่อนะคะ ยังจนอยู่ดี คุณพ่ออย่ามาเปลี่ยนเรื่องเลยค่ะ รีบตามคุณลุงให้หนูดีกว่า หนูไม่อยากรอนาน โอเคค่ะ นี่ เข้ามาได้ยังไงอะทำไมไม่เคาะประตูก่อน
ผมขอโทษนะครับ ผมเพิ่งทราบมาว่าจะมีลูกสาวเพื่อนท่านประธานน่ะ มาเยี่ยม แล้วก็ ขอโทษเรื่องชุดด้วยนะครับ พอดีผมออกไปซื้อชุดใหม่มาให้อ่ะ ไม่รู้จะใส่ได้ไหมลองใส่ดูก่อนนะครับ
อืม ขอบใจ ชุดน่ารักดีนะ
ผมว่าแล้วครับว่าคุณต้องชอบ
แล้วยืนทำอะไรอยู่ล่ะ ทำไมไม่ออกไป ฉันจะเปลี่ยนชุด
อ๋อครับ ไปแล้วครับ
ซื้อเสื้อมาให้ด้วยแฮะ น่ารักเชียว คุณลุงคะ หนูไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
นี่เป็นคนหรือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยตามมาอยู่ได้
คุยกับท่านประธานเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้ผมไปส่งบ้านไหมครับ
เฮ้ย ผู้ชายจะไปส่งบ้าน เล่นตัวหน่อยดีกว่า
ไม่ต้อง ฉันกลับเองได้
แต่ว่าท่านประธานสั่งให้ผมไปส่งบ้านนะครับ ให้ผมไปส่งนะ
อ๋อนี่คือทำตามหน้าที่ใช่ปะไม่ได้อยากไปส่งไม่ได้เต็มใจด้วยอ๋องั้นไม่ต้องฉันกลับเองได้รำคาญ
เป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นอะไร
ให้ผมไปส่งที่บ้านนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าที่อ่ะ แต่ผมก็เต็มใจนะครับ
อือฮึก็ได้
เชิญทางนี้ครับ
อืม โอ้ย ใจบ้าเต้นแรงอยู่ได้
ผมช่วยครับ
โอ้ ขอบคุณครับ
คุณหนูรีบกลับบ้านไหมครับ
ไม่รีบ
งั้นผมขออนุญาตไปส่งเขาที่เรียกรถได้ไหมครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมไปส่งนะครับ
ขอบคุณครับ
อีบ้าเอ้ย หล่อแล้วยังใจดีอีก ทำไมถึงเกิดมาเป็นแค่คนขับรถเนี่ย ตามไปดูหน่อยดีกว่า
ขอบใจนะที่มาส่ง
ด้วยความยินดีครับ งั้นผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
ครับ
คือนาย มีแฟนปะ
มีแฟน <laughs> ผมเหรอครับ ผมไม่มีแฟนหรอกครับผมโสด
หล่อใจดีไม่มีแฟน แต่เป็นแค่คนขับรถเองเนี่ยนะ
นี่ฉันโดนโดเหรอ ทำไมสภาพแบบเนี้ย
คุณครับ คุณครับ
มีอะไร อ๋อ ไม่มีแฟนใช่ปะ
ใช่ครับ
ดีเพราะว่าต่อจากนี้นายต้องมารับมาส่งฉันทุกวันคงไม่มีเวลาไปหาแฟนหรอก
แต่ว่า ผมเป็นคนขับรถของท่านประธานนะครับ
เรื่องนั้นเดี๋ยวโทรไปบอกคุณลุงได้ไม่เป็นไร หรือว่านายไม่อยากมารับฉันไม่อยากเจอฉันหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับคืออยากครับอยากมากๆเลยครับ
งั้นก็ดี ห้ามสายห้ามเลทแล้วก็ห้ามหายออกไปจากชีวิตด้วยพรุ่งนี้เจอกันนะ10 โมง
ครับ อะไรวะเนี่ยไอ้เสือ บุญวาสนาอะไรของเองวะ
ใจเย็นใจเย็นไปแล้ว แทบจะระเบิด
เขากลับมาแล้ว ขอกอดให้หายเหนื่อยหน่อยสิ
โอ๊ยนี่จะกอดอะไร เพิ่งกลับมาจากทำงานไปอาบน้ำก่อน
ก็เขาคิดถึงแฟนเขานี่ ก็ นี่ ของขวัญสำหรับวันครบรอบของเราครับ
จำได้ด้วยเหรอ
จำได้สิไม่เคยลืมเลย ถึงแม้ว่าดอกไม้เนี้ยมันจะมีราคาไม่มาก แต่ว่าเขาก็อยากซื้อให้นะ
มันไม่สำคัญหรอก แค่มันมีค่าสำหรับความรักเราก็พอเนาะ ขอบคุณนะคะ
ไปอาบน้ำแล้ว
สุดท้ายแล้ว ฉันก็หนีความจริงไปจากกระจกบานนั้นไม่ได้ ถึงแม้เสือเขาจะเป็นแค่คนขับรถ แต่เขาก็เป็นคนดี ตั้งใจทำงาน ดูแลและใส่ใจฉันมากกว่าผู้ชายหลายๆคนที่เคยเจอ ขอบคุณนะคะเสือ ฉันรักคุณนะ